สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องบ้านนอกออนชอน สวัสดี FC หลาวอิง สวัสดี FC สาวน้อยแพง สวัสดี FC ทุกท่านครับ มื้อนี้เรามาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบ้านน้องอิงพี่น้อง บ้านน้องอิง เป็นหยังคือเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบแนวใด เพราะว่าหลังจากเฮาก็ฮู้จากช่องหลายๆช่องเนาะครับเนาะว่า แม่บ้านชุดเก่าออกไป แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ เฮาก็พอได้ฮู้จักในช่องต่างๆ ที่เพิ่นมีประเด็นการดราม่าต่างๆ มันเกิดจากหยัง อันนี้ข้อเท็จจริงเฮาก็บ่ฮู้นำเนาะครับ แต่ว่าเฮามาโฟกัสถึงหลังจากเปลี่ยน บ่มีแม่บ้านชุดนี้แล้วครับ บ่มีแม่บ้านชุดนี้แล้ว เกิดการเปลี่ยนแปลงของหลังบ้านอย่างเกี่ยวกับบ้านอุ๋งอิ๋งอย่างหลายพี่น้อง เกี่ยว เปลี่ยนแปลงแบบใด หนึ่งพี่น้องที่เฮาเห็นจากคลิป ที่คลิปพ่อช้าง คลิปพ่อนายชาแนลเนาะ เกิดหยังขึ้น ตามที่เห็นพี่น้อง เปลี่ยนแปลงอย่างมาก เปลี่ยนแปลงแบบใดวะ ที่เปลี่ยนแปลงเกิดการความสะอาดครับ ความสะอาดเกิดขึ้น สะอาดขึ้นกว่าเก่า มีระเบียบมากกว่าเก่าพี่น้อง แล้วก็บ้านน้องอิงเป็นตาเบิ่งกว่าเก่า หลังจากที่เพิ่นแม่บ้านชุดเก่าออกไปนี่แหละพี่น้อง ถึงว่าบ้านเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของน้องอิง เปลี่ยนแปลงทั้งทีมหลังบ้าน เปลี่ยนแปลงทั้งบริเวณบ้าน บ้านน้องอิงก็จะเบิ่งสะอาดตาขึ้นเด้อพี่น้อง หนึ่ง แต่กี้อยู่ก็มีแต่หญ้าแต่หยังเนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้หญ้าก็บ่มี สะอาด บ่รกบ่หยังเลยพี่น้อง พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เลยครับว่า หลังจากเปลี่ยนใหม่นี่ ผมเห็นแล้วสะอาดเลยพี่น้อง นี่ล่ะ ผมคิดว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจั่งซี้ก็ดีอย่างหนึ่ง หนึ่ง คนเก่านี่เฮ็ดได้เฮ็ดหยังไว้บ่ คนเก่านี่ บ้านนี่สกปรกอยู่เด้พี่น้อง ตามที่เฮาเห็นคลิปที่เพิ่นถ่ายมา หญ้าก็บ่ตัด หญ้าก็รก วางหมาเลี้ยงปูน้องก็บ่ล้าง อาจจะเกิดการเหม็นการหยังเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง คือกะคนมีระเบียบไปอยู่ มันก็เป็นตาอยู่ในบ้าน คนบ่มีระเบียบไปอยู่ก็บ่เป็นตาอยู่
นะครับ
อาจจะชุดเก่าอาจจะบ่เหมาะกับจั่งซี้ก็ได้ครับ ชุดเก่าอาจจะเหมาะกับงานแบบ
ปัดกวาดใหม่ครับ
แบบเขาเอิ้นว่าหยัง บ่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ได้เปลี่ยนใหม่บ้านอุ๋งอิ๋ง ผมว่า หนึ่ง ผู้เข้ามาใหม่ดูแลใหม่ก็สะอาดขึ้นพี่น้อง สะอาดขึ้นแล้วก็มีระเบียบ
หน่อยนะครับ
เป็นตาอยู่
เพิ่นก็มา
จั่งซี้ครับ คือจะเป็นแบบบ้านซุปเปอร์สตาร์ครับ ก็เลยเอาความเคลื่อนไหวแนวนี้มาฝากพี่น้องว่าบ้านน้องอิงเกิดหยังขึ้นที่เปลี่ยนแปลงครับก็เกิดเปลี่ยนแปลงสะอาดขึ้นพี่น้อง
งานก็ค่อยคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สะอาดขึ้น งามขึ้นสะอาดสะอ้านขึ้น
พี่น้องก็สิเห็นนะครับความเปลี่ยนแปลง
ครับ ดีใจต่อน้องที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับก็อาทิตย์แล้วมากอะบ่เป็นหยังครับก็
การขยับขยายนะครับ มื้อนี้ก็ร้อนเป็นพิเศษพี่น้อง
เดินหน้าต่อไปก็
ช่างเราก็ตากแดดเมิดมื้อนะครับ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับอย่าลืมนะครับเด้อ
ร้อนแรง ส่ำเดือนห้าพี่น้อง
กดไลค์กด Subscribe บ้านนอกออนซอนนะครับแล้วก็อย่าลืมวันที่1พฤศจิกายนนี้
ส่ำเดือนสี่เดือนห้าเลยนะครับ <laughs> นะครับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับสร้าง
งานบ้านน้องอิงครับก็ กฐิน
นะครับติดตั้งหัวเสาก็สินะครับเทปูนข้างบน
ผู้ใด บ่ทันไปก็ไปให้กำลังใจกันได้ไปเบิ่งบ้านน้องว่าสะอาดคือผมว่าบ่
ตรงใดมีสายไฟก็
เด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังใจกัน
คือนะครับหลอดไฟพี่น้องใส่หลอดไฟ
ไปทำบุญไปซื้อบัตร
ครับ
ทุกใบทุกดวงนี่ก็คือเฮ็ดบุญครับพี่น้องครับ
ฝังไว้
คือเจ้าภาพก็คือน้องอุ๋งอิ๋งแม่น้อยครับไปให้กำลังใจกันหลายเด้อครับเด้อผู้อยู่ใกล้อยู่บ่ไกลก็ไปได้ครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ
นี่นะครับความคืบหน้าล่าสุดพี่น้องบ้านนี้ล่ะก็สิเงียบๆแหน่เพราะว่าช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ก็เหลือแค่2ช่องนะครับช่องของผมกับช่องเฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่พ่อสร้างของเฮานะครับเพราะว่าทีมหลังบ้านมันก็ออกไปหมดนี่ครับบ่าวโทนก็เป็นสายบุญนะครับไปสายบุญสายมูพี่น้องเห็นเพิ่นลงคลิปอยู่นี่ครับผมก็ถือว่าได้รับโอกาสดีครับจากพี่น้อง FC นะครับสนับสนุนน้องนะครับให้คนติดตามชมแบบโอ้อย่างหลายพี่น้องนะครับแต่ละคลิปอย่างหลายต้องขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆเด้อครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับใน Channel กับพ่อสร้างของเฮานะครับยอดวิวเปรี้ยงป้างเลยนะครับเพราะว่าก็เหลือแต่2ช่องนี่ครับถ่ายย่างลบไปลบมาให้พี่น้องได้เบิ่งรอบบ้านครับกล้องวงจรนี่ครับมีทุกมุมเบิ่งเด้อพี่น้องมีทุกมุมครับเบิ่งสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นหลายนะครับสุดยอดเลยพี่น้อง ถือว่าเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนเถียงนาสามหลังนี่ครับ เห็นแม่น้อยเพิ่นเว้าคร่าวๆว่าจะเอาออกนะครับ ปรับพื้นที่ใหม่นะครับ ให้มันดูดีขึ้นกว่าเก่านะครับ ให้มันสมกับบ้านอีหล่านะครับ แฟนคลับ FC มาหลายก็พอมีนะครับ พื้นที่กว้างขวางขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ บ้านอีหล่าพี่น้อง FC ก็ว่าถ่ายบ้านอีหล่าให้เบิ่งดู๋ๆแหน่เด้อครับ ก็ถ่ายให้เบิ่งตลอดล่ะพี่น้องนี่ครับ น้องทางบ้านก็อยากเบิ่งนะครับ ว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่ อิหยังใหม่ๆแหน่นะครับ ให้เบิ่งกันตลอด คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ในคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ